สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะวันนี้รายการได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายสัตวแพทย์ดร.อลงกรณ์ มหรรณพที่ปรึกษาองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดร.อลงกรณ์นะคะจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะแล้วก็ได้ไปทำงานที่สวนสัตว์ดุสิตเป็นสัตวแพทย์ประจำในสวนสัตว์ดุสิตเมื่อปี 2518 และหลังจากนั้นท่านก็ไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของสวนสัตว์ดุสิตนะคะในปี 2535 จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะท่านทำการรักษาและช่วยชีวิตช้างมาทั่วประเทศนะคะมากกว่า 30,000 ครั้งจำนวนช้างที่ทำการรักษา 2,500 เชือกก็ต้องบอกว่ามีจำนวนช้างมากมายที่ท่านได้ทำการรักษานะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะท่านจะพูดถึงเรื่องของโรคของฝีดาษวานรนะคะหรือฝีดาษลิงอะค่ะค่ะเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะนายสัตวแพทย์ดร.อลงกรณ์ มหรรณพที่ปรึกษาองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้รายการต้องขอขอบพระคุณนะคะที่คุณหมอให้โอกาสในการสัมภาษณ์นะคะก็ปัจจุบันนี้ค่ะมีโรคฝีดาษลิงหรือที่เรียกกันฝีดาษวานรเนี่ยค่ะอยากให้คุณหมอช่วยพูดให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่ามันมีที่มาอย่างไรนะคะค่ะ
ครับ ครับ คือโรคฝีดาษลิงเนี่ยหรือ Monkeypox ไวรัสเนี่ยฮะเกิดจาก Monkeypox ไวรัสเนี่ย
ค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันมีอยู่เฉพาะในทวีปแอฟริกานะครับ
ค่ะ
คือเกิดขึ้นในพวกลิงที่มีหางนะครับ แล้วก็ลิงที่ไม่มีหางหรือว่าพวกเอฟเช่นพวกกอริลลานะครับ
ค่ะอืมค่ะ
แล้วถ้ามันอยู่ในแอฟริกาโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อประมาณสัก 80 ปีนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็สัตวแพทย์เขาตรวจเจอนะครับ
ค่ะ
และต่อมาเนี่ยประมาณ 50 ปีเนี่ยเขาก็มาตรวจเจอในคนที่ไปทำการทดลองใน
ค่ะ อืม
แอฟริกาหรือว่าไปศึกษาสัตว์ป่าในแอฟริกาก็ติดโรคนี้ขึ้นมา เมื่อสักประมาณ
ค่ะ
50 ปี
ค่ะ
แล้วถ้าในกรณีของเมืองไทยเนี่ย เราไม่เคยมีโรคนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเคยเจอโรคนี้เนี่ยหนึ่งเคสหนึ่งรายในชิมแปนซีเนี่ยตัวนี้เนี่ยได้รับบริจาคจากประเทศเยอรมนี
ค่ะ ค่ะ
ประวัติเก่าเนี่ยเขา อยู่ที่เจ้าของเขาเลี้ยงอยู่ที่ประเทศเยเมน แล้วก็มาที่เยอรมนีแล้วก็มาที่ประเทศไทย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เราเจอไอ้ monkeypox หรือว่าฝีดาษลิงเนี่ย เมื่อประมาณ 30 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เราเจอก็จะมีอาการคือเป็นตุ่มนะครับ
ค่ะ
ตุ่มใสๆก่อนนะครับที่บริเวณท้องกับขาหนีบนะฮะก็ยังสงสัยตอนนั้นว่าเอ๊ะมันเป็นโรคอะไรก็พยายาม
ค่ะ
เช็ค ดูตรวจดูอาการก็ เป็นไอ้ฝีดาษลิงนะครับก็
ค่ะ
กันพนักงานที่เลี้ยงเนี่ยออกห่างแล้วก็เรารักษา ด้วยตัวของเราเองแล้วก็ให้การป้องกันตัวเราเองเนี่ยเผื่อว่ามันอาจจะติดมาที่ตัวเรานะครับ
ค่ะค่ะ
โดยการรักษานี่เราใช้ไอ้ ทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยสเปรย์เข้าไปที่บริเวณ ที่เป็นจุดฝีนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะและก็ยาร่วมกับยาปฏิชีวนะเพื่อทำให้ไม่เกิด secondary infection หรือว่าอาการแทรกซ้อนจากแบคทีเรียขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลให้เขาอยู่ในสภาพที่แข็งแรงตลอดเวลา
ค่ะ
ใช้เวลารักษานี่ประมาณ7วันนะครับ ไอ้ที่เราเห็นเป็นตุ่มหนองเนี่ยมันจะค่อยๆสลายหรือว่าหดตัวเนี่ย
อืม
ตกสะเก็ดเป็นสะเก็ดแผลนะครับ
ค่ะ
ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นแล้วก็สะเก็ดดังกล่าวเนี่ยมันก็หลุดไป
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นพื้นผิวหนังตรงที่สะเก็ดฝีดาษนี่หลุดไปก็จะเป็นสีจางๆนะครับเป็นรอยด่าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ก็ไม่ไปยุ่งมันจน มันหลุดไปเองนะครับภายใน10วันก็หายเป็นปกติอันนี้เป็นเคสเดียวแล้วก็เคสแรกที่ประสบด้วยตัวเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณหมอนิดหนึ่งค่ะอยากจะเรียนถามว่าลักษณะของตุ่มเนี่ยมันคล้ายกับอีสุกอีใสไหมคะ
ตุ่มมันใหญ่เนี่ยเป็นตุ่มใสๆก่อนเนี่ย ใหญ่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ
ค่ะ
0.5 ถึง 1 เซนติเมตรนะฮะที่เจอนี่อยู่ประมาณ
ค่ะ
8 ถึง 10 จุดบริเวณท้องกับขาหนีบนะครับเราไม่ไปยุ่งกับมัน
อ๋อมีแค่ 2 ที่
ฮะเราไม่ไปแตะต้องหรือว่าไปบีบมัน
อื
นะครับปล่อยให้มันขึ้นอยู่แบบนั้นไอชิมแปนซีมันก็อยู่ของมันตามปกติมันไม่ไปเกานะฮะ
ม ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตุ่มดังกล่าวเมื่อเราพ่นในทิงเจอร์ไอโอดีนเข้าไปเนี่ยมันก็ยังอยู่ตามปกติพอเริ่มวันที่3วันที่4เนี่ยมันก็เริ่มฝ่อให้เราเห็น
แล้วมันติดในมนุษย์ยังไงคะ
คนที่จะติดโรคนี้ได้เนี่ยต้องไปสัมผัสกับลิงหรือว่าอยู่คลุกคลีกับลิงนะครับแล้วไป เจอพวกน้ำลายหรือว่าเจอพวกสารคัดหลั่งปัสสาวะหรือว่าอุจจาระเนี่ยแล้วก็ไม่ทำความสะอาดให้ดีนะครับ
อืมค่ะ
และประการสำคัญมันไม่เฉพาะลิงนะครับ
ค่ะ
ไอ้พวกไอ้สัตว์ฟันแทะเช่นหนูกระรอกเนี่ยก็ยังเป็นไอ้ตัวที่กักเก็บไอ้ไวรัสตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เอาไปแพร่เข้าลิง
อ้อ ค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยมันก็มีไอ้ลิงที่มีหางนะครับเช่นลิงแสมลิงกังลิงวอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ไม่มีหางก็คือชะนีนะครับ
อ๋อค่ะ
พวกนี้ก็สามารถที่จะติดได้เพราะมันไม่มีแหล่งที่รับไอ้ monkeypox เนี่ยมาจากที่อื่นนะครับคือ
อ๋อ
คือปลอดจากไอ้ไวรัสตัวนี้ในประเทศไทย แล้วก็เผอิญไอ้ชิมแปนซีที่มาจากเยอรมันเนี่ยมันเข้ามากัก
ค่ะ ค่ะ
quarantine ที่เขาดินอย่างเดียวที่โรงพยาบาลสัตว์ที่เขาดินอย่างเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ไม่ได้เอาไปแตะต้องกับไอ้ลิงตัวอื่นหรือว่ามนุษย์คนอื่นเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
คือการพนักงานนี่ออกไปหมดแล้วก็ตัวเองเป็นคนที่รักษาคนเดียวโดดๆนะครับ
อืม
เพราะรู้แล้วว่าไอ้ไวรัสเนี่ยมันเอาแน่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องระวังมากที่สุดก็คือสัตวแพทย์ซึ่งมีความรู้ทางด้านไอ้ protection หรือว่า prevention อยู่แล้วนะฮะพนักงานซึ่งเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องการเข้าไปเพราะเขาบางทีเขารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าหวังดีเข้าไปใกล้หรือไปแกะสะเก็ดไอ้แผลเนี่ยมันอาจจะติดได้ก็
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดคือการเข้าไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเคสนี้นะครับ
อ๋อค่ะ พักสักครู่นะคะ
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
เพียวแคร์ Day and Night Revital Set ชุดบำรุงหน้าใส ผิวเด้ง เซตบำรุงผิว Day Cream บำรุงผิวในตอนเช้า ขนาด 20 มิลลิลิตร และ Night Cream บำรุงผิวก่อนนอน ขนาด 20 มิลลิลิตร ให้ผิวที่นุ่มชุ่มชื่น และปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอย ด้วยสารสกัดเกสรบัวหลวง และวิตามิน A ผลลัพธ์จากการใช้คือได้ผิวที่ชุ่มฉ่ำ เนียนเรียบ และดูอิ่มเอิบ มีน้ำมีนวลอย่างผิวสุขภาพดี หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเพียวแคร์ BSC ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชัน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน 65 นี้ พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน 65 นี้
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
รายการขอแนะนำนะคะ โครงการบางกอกเวิลด์ที่เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ให้บริการของสยาม Amazing Park หรือสวนสยามอะค่ะ จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ต่อยอดจากสวนน้ำและสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีการจำลองอาคารสำคัญ สถาปัตยกรรมย้อนยุค ศูนย์รวมร้านค้าวิสาหกิจชุมชน และอาหารอร่อยจากทั่วประเทศ รวมไปถึงพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรม อบรมสัมมนา ทัศนศึกษาเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ซึ่งจะเปิดให้บริการได้ครบวงจรในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้นะคะ ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ คุณหมอคะ ช่วงสุดท้ายของรายการอยากให้คุณหมอฝากถึงท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคฝีดาษด้วยนะคะ
ครับ ครับคือในกรณีของโรคในสัตว์เนี่ยนะครับบางชนิดมันก็ติดมาถึงคนเราก็ใช้ระบบการป้องกันเหมือนคนนะครับ
ค่ะ
คือในกรณีของสัตว์เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับเราก็ใช้วิธีดูนะครับ
ค่ะ
ห่างๆหรือว่าใช้กล้องเนี่ยช่วยแล้วก็เก็บ
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ของเราแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องเข้าไป ใกล้ตัวสัตว์เนี่ยก็จะต้องถามคนดูแลว่าสัตว์ตัวนี้ปลอดภัยไหม
ค่ะ
สัตว์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปจับต้องได้ไหมนะครับ
ค่ะอืม
ถ้า คนที่ดูแลบอกว่าได้เราก็เข้าไปจับต้องได้
อ
แต่ว่าถ้าคนดูแลเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ต้องอยู่ห่างประมาณสัก10
ืม
เมตร20 เมตรก็ต้องเชื่อเขานะครับอย่าฝ่าฝืนเนี่ยเข้าไปเพราะ
ค่ะ อ๋อ
นอกจากเชื้อโรคมันจะติดมากับเราแล้วก็ มันก็อาจจะเกิดโดนการโดนทำร้ายด้วยข้อสำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าพยายามไปหาสัตว์ป่าสัตว์ alien species คือสัตว์ที่นำเข้าจากต่างประเทศโดยผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เนี่ยภายในเนี่ย มีโรคมีเชื้อโรคเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
คือประสบการณ์ที่เป็น สัตวแพทย์ที่สวนสัตว์เนี่ยนะครับมาประมาณสัก
ค่ะ
36-40 ปีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมาดูแลช้างแล้วก็สัตว์อื่นๆแล้วก็ให้ความรู้กับพวกประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะเน้นเลยว่าห้ามไปเอาสัตว์ป่านี่มาเลี้ยง
ค่ะ
นอกจากผิดกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับยังเอาเชื้อโรคเนี่ยเข้าบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับเข้ามาในบ้านติดคนในบ้านอีกนะครับอันนี้อันตรายมากแล้วก็ไอ้โรคที่มาจากกับสัตว์ต่างถิ่นนะครับจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ยิ่งมีเชื้อโรคในภูมิภาคนั้นเช่นอเมริกาใต้
ค่ะ
แอฟริกาซึ่งเป็นเชื้อแปลกๆนะครับบางทียาทางการแพทย์ยังไม่มีเลยในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
อยากเลี้ยงอะไรเนี่ยควรจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขแมวเนี่ยนะเป็นเพื่อนที่ดี
ดีที่สุดนะคะ
และก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ยาป้องกันโรคนะฮะเดี๋ยวนี้มีทั้งโรงพยาบาลสัตว์มีทั้งคลินิกสัตวแพทย์เยอะแยะเราสามารถที่จะป้องกันโรคและอยู่ด้วยกันจนตายได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะค่ะสุดท้ายนะคะทางรายการสีสรรค์โลกสวยนะคะก็ขอเรียนขอบคุณนายสัตวแพทย์ดร.อลงกรณ์ มหรรณพท่านเป็นที่ปรึกษาขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบพระคุณในที่นี้ด้วยนะคะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ ท่านผู้ฟังหัวเราะกันบ้างไหมคะถึงแม้สถานการณ์โควิดเนี่ยจะทำให้บางครอบครัวบางคนเนี่ยซึมเศร้าเนาะแต่เราลองมาดูนะคะเรามาหัวเราะกันนะคะประโยชน์ของการหัวเราะก็คือลดโรคผิวสวยสดใสหัวเราะวันละนิดจิตใจแจ่มใสเป็นคำคุ้นเคยที่เราต่างได้ยินกันอยู่บ่อยๆนอกจากจะทำให้เราและคนรอบข้างสดใสแล้วยังช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีตามไปด้วยเมื่อเสียงหัวเราะเกิดขึ้นกับใครนั้นถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขามีสุขภาพจิตที่ดีบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแถมยังห่างไกลจากโลกอีกด้วยแล้ววันนี้หัวเราะกันหรือยังคะ5ประโยชน์ของการหัวเราะนะคะช่วยให้มีผิวพรรณสวยเพราะเวลาที่เราหัวเราะเราจะอ้าปากและขยับตัวไปมาทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าและกล้ามเนื้อในร่างกายได้เคลื่อนไหวยืดหยุ่นและเกร็งใบหน้าตามไปทำให้รูปหน้ากระชับได้สัดส่วนช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดในร่างกายมีผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นนั่นเองช่วยลดความซึมเศร้าเวลาเราหัวเราะนั้นเนี่ยค่ะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดฟินนะคะออกมาซึ่งฮอร์โมนนี้ถือว่าเป็นเพชฌฆาตของความเจ็บปวดทำให้เราอารมณ์ดีและสมองก็จะถูกกระตุ้นให้มองโลกในแง่ดีความเครียดจะลดลงโรคซึมเศร้าจะหายไปแถมความจำยังดีขึ้นอีกด้วยนะคะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน การหัวเราะจะช่วยเพิ่มระดับแอนติบอดีซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้หมุนเวียนในกระแสเลือดได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นตัวดักจับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย จึงกล่าวได้ว่าการหัวเราะเป็นกลไกการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพที่สุดช่วยระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย การหัวเราะนั้นช่วยให้อวัยวะในช่องท้องอย่างลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ตับ ไต ไส้ กระเพาะ มีการเคลื่อนไหวและเกิดการบริหารกระเพาะและลำไส้ จึงทำให้การย่อยอาหารและการขับถ่ายดีขึ้น จึงช่วยป้องกันโรคอ้วน ท้องผูก เบื่ออาหาร แถมยังเป็นการกระชับหน้าท้องไปในตัวด้วยนะคะ ช่วยในระบบหายใจ เมื่อหัวเราะร่างกายจะมีการหายใจเข้า กลั้นหายใจ และหายใจออกในตอนนั้นเองค่ะ ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจน ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง จึงทำให้เซลล์ประสาทหัวใจ ปอด คอ แข็งแรงขึ้น เป็นเหตุผลให้เราห่างไกลจากโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ นอกจากนี้เมื่อร่างกายได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น อาการปวดหัว เวียนหัว เหนื่อยง่าย และใจสั่น ก็จะกลายเป็นเรื่องไกลตัวไปเลยทีเดียว ก็หันมาหัวเราะกันนะคะ สนุกสนานรื่นเริงนะคะ ทำให้ร่างกายดูสดใส แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานนะคะ ขอบคุณข้อมูลนี้จากสนุก .com ค่ะ
พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน 65 นี้ พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน 65 นี้
แป้งเค้กชินเน่ Oil Free ตบทีเดียวอยู่ แป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดดีเยี่ยม ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด และควบคุมความมันยาวนาน 12 ชั่วโมง แป้งเค้กคุมมันในตำนานแพ็คคู่สุดคุ้ม ตลับจริงแถมฟรี refill ให้ทุกคนหน้าสวยเนียนเด้งสู้โควิด ในราคาสุดพิเศษ 199 บาท หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางชินเน่ ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชั่น โลตัส บิ๊กซี และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะบริษัท ICC International จำกัดมหาชนกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC บริษัท5ตะขาบซิมเพียนฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวบริษัทสยามพาร์คบางกอกจำกัดโครงการบางกอกเวิลด์บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ